สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้คุณครูเก่งจะมาสอนอ่านนะครับ สระไอไม้ม้วนนะครับ สระไอไม้ม้วนออกเสียงว่าไอนะครับ สระไอไม้ม้วนนะครับ ในแบบฝึกที่ สิบเอ็ด นะครับ พร้อมแล้วมาสะกดอ่านกันเลยครับ จอไอใจ บอไอใบ ดอไอได นอไอใน ยอไอใย ตอไอไต หอไอไห สอไอใส สอไอใส ยอไอใย ฝอไอไฝ ไฝไม่เอกไฟ สอไอใส ใสไม่เอกใส ชอไอชัย ชัยไม่เอกใช่ หอไอไห ไหไม่โทให้ ชอไอชัย ชัยไม่โทใช้ ตอไอไต ไตไม่โทใต้ บอไอใบ ใบไม่โทใบ นอไอใน นออานา ในนา บอไอใบ ชออาชา ใบชา ดออูดู จอไอใจ ดูใจ จอไอใจ ดออีดี ใจดี ตออีตี บอไอใบ ตีใบ ตออาตา สอไอใส ตาใส สออีสี ดอไอได สีใด มออีมี ยอไอใย มีใย บอไอใบ ลออาลา ใบลา นอไอใน กออากา ในกา สอไอใส ดออีดี ใสดี นอไอใน รอไอไล ไรไม่เอกไร่ ในไร่ หออาหา ตอไอไต ไตไม่โทใต้ หาใต้ สอไอใส ใสไม่เอกใส รออูรู ใส่รู ฝอไอไฝ ไฝไม่เอกไฟ จอไอใจ ใฝ่ใจ ฝอไอไฝ ไฝไม่เอกไฟ รออูรู รูไม่โทรู้ ใฝ่รู้ ดออูดู หอไอไห ไหไม่โทให้ ดูให้ สอไอใส ใสไม่เอกใส ถอโอโถ ใส่โถ หอไอไห ไหไม่โทให้ มออามา ให้มา บออาบา บาไม่โทบ้า บอไอใบ ใบไม่โทใบ บ้าใบ สอไอใส ใสไม่เอกใส จอไอใจ ใส่ใจ นออำนำ นำไม่โทน้ำ จอไอใจ น้ำใจ นออำนำ นำไม่โทน้ำ สอไอใส น้ำใส ชอไอชัย ชัยไม่โทใช้ ดออีดี ใช้ดี สออาสะ พอไอไพ ไพไม่โทไพ สะไพ สอไอใส ใสไม่เอกใส ผออาผา ผาไม่โทผ้า ใส่ผ้า บอไอใบ ดออีดี กออากา ใบดีกา มาอ่านเป็นคำเลยนะครับ ใฝ่ ใส่ ใช่ ให้ ใช้ ใต้ ใบ้ ในนา ใบชา ดูใจ ใจดี ตีใบ ตาใส สีใด มีใย ใบลา ในกา ใสดี ในไร่ หาใต้ ใส่รู ใฝ่ใจ ใฝ่รู้ ดูให้ ใส่โถ ให้มา บ้าใบ้ ใส่ใจ น้ำใจ น้ำใส ใช้ดี สะใภ้ ใส่ผ้า ใบฎีกา เด็กๆอย่าลืมทบทวนกันนะครับ